อยากให้พี่สมาร์ทเดียวเต้ยเจอัตี้ของเมื่อกี้อีกที
สวัสดีคร บพบกับผมดอนสตาร์นะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมา หนึ่งแมตช์ตุ๊ดค่ะ ระ
<laughs> นี่ไงเมื่อกี้เต้ยหลุดแล้วเมื่อกี้เต้ยกรี๊ด
คอนเทนต์ที่สุด เอ้ยกรีดเหรอ ใครกรีดอ่ะ
เออเต้ยกรี๊ดเมื่อกี้
กรีดกรีดอะไรอ่ะกรีดอะไรกันคะ
ไม่กรี๊ดไว้อะไรสักอย่างอ่ะ
เอ้ย ได้กรีดเหรอทำไมไม่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แบบ
โอ้ยเดียวยังไม่เท่าไหร่นี่ต้องนี่ซิกวันนายจัดสิคะ
เงียบกริบ อุ้ย
ซิกวันนาย
มีเลือดกว่านี้อีกเหรอมามาจัดมาเลยให้บ้างบ้างหนึ่งเลย
ใช่
อยากได้บ้างไหม
พี่สมาร์ทเงียบเลยวะ พี่สมาร์ท
พี่ปันนายไม่อยู่เลยค่ะ พี่ปันนายหาย แต่วันวันนี้มันร้อนมากเลยอะแบบ แบบว่านมที่ทำมาเริ่มละลายแล้วซิลิโคนเริ่มออก
<laughs>
ไม่ไหวเลยไม่ไหวไม่ไหว แบรนด์อะไรคะแบรนด์อะไรคะเลโอ
ไม่รู้
ว้าว
มีคนเล่น Warframe ด้วย จะแบนอะไรจะแบน ตัวอะไร เชียเกอร์ เชียเกอร์ ยิงเยเกอร์เนี่ยถอดหน้ากากออกมาหล่อมากเลย แบบที่หนึ่งในใจเลย ไม่ไหวแล้วคันไม้คันมือ เราแรก ฮัลโหลฮัลโหล sound check ค่ะ sound check sound check กูไปไหนกันคะ มึงก็ปล่อยให้กูพูดคนเดียวกู อ๋อ
นี่ไงอยู่
กล่องเสียง
ถ้าทางพี่สมาร์ทกับอาฟินจะไม่อยู่
อ๋อ
เลือกตัวแล้ว
แค่เลือกตัวยังไม่มากันเลย ไม่รู้ว่าจะไปไหนกัน
แล้วล่าสุดเขาลงโลกอะ
อาฟินนี่
คุณบอกว่า
น่าจะไป
ลง
เข้าห้องน้ำ
เนี่ยตลกว่า
โอ้โห
ใช่เดี๋ยวดูเปิดเปิดเปิดใน เพลงเลิฟสด มันไม่ได้ทำเร็วค่ะ
เฮ้ยทำไมเลือกแอดมาทั้งแอดทั้งอามารูเลยอะเต้ย
ใครเป็นไรอ่ะ
เต้ยจะทำอะไรคะ
นี่มันเต้นอย่างนี้
เต้ยจะทำอะไรคะ ไม่ตอบกูเลยเหรอมึงปล่อยให้กูเงียบจากป่าช้าเลยเนี่ย
<laughs> นี่ไงซิกว่านายมาแล้ว
ซิกวันนายค่ะ
ซิกว่านาย
ซิกวันนาย
ฮัลโหลฮัลโหลอะไรวะ
ซิกวันนาย
<laughs>
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอะไร
โหล
ฮัลโหลวันวันนี้วันนี้เรามาผู้เรามีผู้หญิงในห้องสองคน ก็แบบว่าอยากจะให้เธอ entertain หน่อยแบบเป็นผู้หญิงคนที่สาม
ทำไม
มึงก็เสือก
ฝันดีค่ะฝันดีค่ะน้องโจนัสไปแล้วเหรอ
มึงก็เสือก
ไอ้นี่มันท
เอ เอฟ เค มึงยังเลือกอามารูมคิดดูก็แล้วกัน
ไม่ไปพร้อมกันเหรอ
มันเลือกพระเอกไอ้สัตว์
คิดดู มัน
บอก
ด
มัน
แล้วตัว
อสตายังไม่ได้นะคะ
มันจะเลือกมันจะเลือกตัวที่ pick rate มันจะเลือกตัวที่ pick rate ที่ เรา pick rate เยอะที่สุด
ดอ ดอสตาไม่ได้
เรา
นี่ซิกวันไนต้องโชว์ของจริงเป็นยังไงเชิญค่ะ
แล้วเป็นยังไง
เฮ้ย
ซิกวันไน
มาแล้ว
เอาจบแล้วค่ะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเอาแล้วสมาร์ท สมาร์ทฮาร์ด
โอ้โห เริ่มมาก็เอากูแล้ว
สมาร์ทฮาร์ดไม่เหลืออะไรเล่นแล้ว สมาร์ทฮาร์ดไม่เหลืออะไรเล่นแล้ว
อะไรวะเนี่ย
ไม่เหลือทั้ง เอชพีแล้วค่ะ
ปล่อย
เดี๋ยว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 ไปปาเนตให้ <coughs> รู้สึกวันนี้คันคอมากเลยแบบออกมาไม่สุด คันคอมาก มีกระจกมิล่านะอ้ายตาย อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยหลังกระจกมิล่าสองตัวเลยค่ะ
โอ้ my
อุ้ย ดูเดือดเลือดพล่าน
โอ้ยเชี่ยทำแม่งเชี่ยจัด
ดูเดือดเลือดพล่าน โอ้ยตายแตกหนึ่งก็แตกหนึ่ง
ฮอลเวย์ตัวหนึ่ง
โอ้ย อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งค่ะ อุ้ยน่าจะโดนนะแต่มันมีที่ฮิวอ่ะ ทำไงดีทุกคนมีที่ฮิว
พี่สมาร์ทมีฮอลเวย์นะ
เออหลังหลังกระจกตัวหนึ่งแล้วก็
ติดไปนะ
ฮอลเวย์
มีป่ะ
ฮอลเวย์มีโล่ตั้งมีโล่ตั้งเออ ไม่มี information เลย
หลังกำแพงหลังกระจกมีล่าตัวนึง
มันยิงไง เดี๋ยวปิงสี่ปิงสี่ ยิงตีนได้นะยิงตีนได้นะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปยิงให้
เน็ตก็ได้เน็ตก็ได้
ยิงส้นตีนได้นะเนี่ยยิงตีนได้
ไม่มีเน็ตเน็ตหมดแล้ว
อยู่อยู่
เฮ้ยคันละดาว
อุ้ย วิเขาลั่นเอาออกมาอุ้ย
ยิงเลยยิงเลย
ตายแล้ว
ตรงนี้
ข้างล่างน่าจะมีนะ ที่แบบไม่แน่ใจอะอยู่นี่ใช่ไหมเป๊ะๆเลยใช่ไหม
โอ้ดูเลือดกู
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยใช่ใช่ใช่
อุ้ย เอ้าทำไมเมื่อกี้พี่เอาลงไปดูไม่มีซีซีฮอล
ไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตาย
เวย์พี่ จริงเจอ
โอเคมันดาวมันดาวมันดาว
อุ้ย
อุ้ยตายตาย
มันตาย
เลือดไม่เหลือหนึ่ง
อุ้ยตายตายด้วยความเจ็บปวดสองกระทงนะจ๊ะ มันหัวหนูเลย อย่าทำร้ายตุ๊ดเป็นตุ๊ดแค่วันเดียวอย่า
เจอนะเจอฮอไหม
เอเลเฟนว่ะ เอเลเฟน
Elephant
พี่ไปตอนไหน
no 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 you you ออกเสียงไม่ถูกไหนออกเสียงมา
กันเนี่ยเดี๋ยวอีกพักต้องไปแล้วมั้ง
elephant
เอเลเฟน
yes แบบเซ็กซี่ elephant
อยากฟังพี่สมาร์ทพี่สมาร์ทจัดหน่อยเร็ว
เอลเฟน
หืม
ไหนสมาร์ทลองลอง นิดนึงนิดนึง
ทำอะไรนะ กูมาทำอะไรเนี่ย
elephant L L ตัว L ต้องแต่ลิ้น
เอเล
เอ
ตัว
เฟน
ลเฟน
L ต้องแต่
เอล
เอ
ทำไมกูไม่ไปนอนวะเนี่ย
elephant
เล
<laughs> เออตลก
อุ้ยอุ้ยตายแล้วผัวไลน์มา ไม่ตอบยิง ยังไม่ยิง ผัวไลน์แมนแล้วต้องไม่ตอบ แต่ถ้าผัวไลน์แมนอ่ะพาเข้าบ้านเลย เงียบกริบดู
เนี่ย
ไม่น่าเล่นเลย เล่นแล้วเป็นเงี้ย ทุกที
โอ้ย
เล่นจนขนคอเนี่ย
เงียบเก็บ
ขำคอเลยอ่ะ
ขมคอเลย
อืม
เมื่อวันก่อน
อ่านก่อนครับ
ทำไมคะ
ไฟไหม้ครับ
ไม่ครับ
ผมวิ่งเข้าไปจากบันได บันไดนั่นหายไปเลยนะ
โอ้แสดงว่าไฟไหม้
บันไดหนีไฟ แค่ต่อต่อไปเลยต่อไปต่อไปต่อไป
กำลังจะพูดเลยว่ากำ กำลังกำลังจะพูดว่าเพราะว่าไฟไหม้จนหัวกูพูดอะไร
ลืม ลืมไปแล้ว ยันลืมไปแล้วที่แบบ ช่วงนี้คิดอะไรไม่ออก นึกมุกอะไรไม่ออกนึกคอนเทนต์อะไรไม่ออกเลย
อืม
พี่ตะมา
โอ๊ย
น้องโจนัสเรียกพี่ตะมา
ใช่ สมาร์ทค่ะ
พี่โจนัส
สมาร์ททีวีเอ้ยไม่ใช่โทษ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 
สมาร์ทฮาร์สมาร์ททีวีก็มาว่ะ
<laughs> มันเลนฟอนห้องไอ้ supply เอ้ย supply ping ห้า ping ห้า ping ห้าหนึ่งตัว มีคนละแนว
เข้าไปนะ ถึงห้าเหรอ
ใช่ข้างใน ping ห้าห้อง supply
ซัพพลาย
Surprise motherfucker คือแบบ โอ๊ย ไม่รู้ว่าจะเป็นตุ๊ดหรือจะเป็นเกย์ในช่วงนี้ อารมณ์มันแปรเปลี่ยนไปไวมาก
โอ้โหตรงนี้เข้าไม่ได้เลยว่ะ
วิ
ว่าปิดสองอันเลยอ่ะ
มีเท้าไหมคะ มีเท้าไหม
พี่จะเปิดยังไงดีวะ
มันมี เอ่อ อุ้ยมี มีห้อง ห้องนี้ตัวหนึ่งห้อง ห้องเล็กเล็กตัวนึง
อืม
เฮ้ยบนหัวพี่
ฉันรออยู่
บนหัวพี่
ฉันรอเธออยู่ ฉันรอเธออ้าฉันรอเธอหลับ ฉันรอเธอกลับมาเติมรักในใจฉัน
พี่พี่ออกไม่ได้
บอดี้แต่ตายตะเออ
แล้วเปิด เปิดให้หน่อยได้ไหมคะแอด คือแบบ เปิดให้หน่อย เปิดประตูนี้ให้หน่อย ค่ะ เราต้องเติมคำว่าค่าไปใช่ไหมถึงจะเปิดให้
เฮ้ย ห้องน้ำ
ผมห้อง supply อยู่อ่ะ
เจอเลย
ห้องน้ำเหรอ
ตายค่ะ ตายหนึ่งตัวค่ะ ห้องเคลียร์นะคะ
ใช่ในไซต์ไม่มีใครเลยอยู่ห้องตรง
ไซส์เคลียร์ค่
ไม่มีใครเฝ้า
ห้องน้ำ
ะ
site มาแผ่นได้เลยค่ะ
มาแพนค่ะ มาแพน มาแพนแล้วก
แผ่นเลย็ค่ะ
เออ อุ้ยอุ้ยแตกหนึ่งอุ้ยสวยพี่สวยค่ะ
ตั้ม
ตรงไหนคะ ตรงไหน
ขวา
ทับตั้มที่มัน
โอ้ยทำเสียงไม่ถูก
ขวาเต้ย
เหี้ย
โอ้ยอุ้ยเจ็บ
ห้องห้องหน้าต่างอะที่มันเจาะรูยาวอะ
อุ้ยเจ็บ รู้สึกเจ็บ รู้สึกเจ็บถึงทรวงในเหมือนโดนอัดถั่วดำอ๋อฟิน
เหี้ย
อืม
ดูการโยนเกม อุ้ยไม่โดน
เออ
อุ้ยไม่โดน โดนอีกแล้ว อุ้ย
มาโดดมาข้างหน้า
อุ้ย
เข้าห้องเข้าห้อง
อุ้ย อุ้ย อุ้ยโดนโดน
อุ้ย
อุ้ยโดน
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันเกินไปเปล่าตัวเนี้ย
อุ้ยโดน อุ้ย
กูโรเท
โอ้ย อุ้ย โอ้
เฮ้ย
ย
เย็ดเย่
แบบ
อะไรวะเนี่ย
หลัก
อุ้ย ลบไม่ไหวแล้ว
เหี้ยแบบกู
หลัก หลัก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 
มึงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เลิกเล็งอ่ะแล้วมึงฮิปไฟเลยอ่ะโอ้โห
ไหนแทงอ่ะ เอ้า กดไปแล้ว
อืมอะไร
เอ้า กดไปแล้วนะ ไม่ขึ้นหรอ
กดอะไรเหรอ
กดแทงอ่ะ
แล้วกดแทงด้วยเหรออะไรเลย
เออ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 
Rainbow Six Extraction ตอนนั้นเราซื้อเหลือแปดร้อยห้าสิบ ตอนนี้มันเหลือเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแล้วอะ ใน Epic อะ
<laughs> อย่าพูดอย่าพูด
เดี๋ยวเท่าไหร่นะ
ป้ายยาสักหน่อย
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ใช้โค้ดสามไอใช้โค้ดสามร้อยเปอร์เซ็นต์ลดไอใช้โค้ดสาม
อย่าพูดอย่าพูด นี่ไ
ป้าย
ร้อยลด
ง
ยาวะ
อ๋อตาตาตะกี้เราชนะหรือแพ้นะ
เมื่อกี้ชนะ
ไม่ใช่ดิตานี้ตานี้ไข่เพิ่งกด ตอนนี้มีคน โอ้ยมีคนกดโมงไม่โมงแค่อ๋อมันนับห้านาทีเอาใหม่ลบใหม่ ลบแล้วคืนแต้มเดี๋ยวคืนแต้มก่อนนะคะใครที่กด ที่ ที่อะไรอะ ที่นนท์อดแทงมือช้าอ๋อเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวคืนแต้มก่อนเอาใหม่
ขึ้นไซส์เดิม มีมิวนะ
ตาตาหน้าเดี๋ยวขึ้นแทงใหม่ หรือเอาตานี้ก็ได้นะตานี้ก็ได้มันยังไม่ตัดสินนี่ ห้านาที
เชี่ยติดมิว
ไป
อืม
อื้อหือ ไม
อุ้ยลูกซอง
่
มิวมีมิว
ไอ้พวกเอาโดนไปเสีย
มีตาไม่ใช่หรอเออน่าจะใช่นะมันห้านาทีอะ
ไอ้พวกเด็กเสียมีเงินซื้อโดน พวกสายเปย์ นี่พูดอะไรเนี่ย พูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้วช่วงเนี้ย ไม่รู้จะเล่นอะไรละ
ก็เลิกพูดสิ
ไม่ได้ ทำคอนเทนต์ ถ้าทำคอนเทนต์ต้องพูดมาก
เฉียงเฉย
เวลาไม่ทำมันจะเงียบ แรดให้เยอะๆช่วงนี้
อืมอีแรด
ถ้ายิงแอร์แจ็บทิ้งอย่าโกรธนะ
ติดอยู่เนี่ย ปาปาเน็ตได้ไหม
เฮ้ยนี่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 
ข้ามตรงตรงประตูอะ
พาเนตไปไหน
ไอ
ได้ได้อุ้ย
จะ ประตูข้างใน
อุ้ยอุ้ยมีคนพีค
ไออะไรวะ คิง
อุ้ย
โดดลงไปแล้ว
อุ้ย ตายแขนโผล่ ตายแล้ว ใครก็ได้เปิดห้องอุ้ยเขาตายกันหมดแล้ว
ไม่ตาย
ยังไม่ทันเข้าไซต์เลย
เอา
เข้าเข้าใส่ได้ไหม
เข้าไซต์ได้ค่ะ
เออ
อุ้ยอุ้ยโดนอุ้ยโดนกับดักฟอสอุ้ยประทาทันแป๊บ
โอ้ยโอ้โห
อุ้ย มันมัน
แผ่นเลยแผ่นเลย
แพนเลย
ไม่ล็อกอยู่
แพนเลย แพนเลยแพนไปไกลๆเลยชิวๆอย่าไปยุ่ง กระสุนเหลือยี่สิบเจ็ดนัดเองอ่ะ อุ้ย อุ้ยปลาผิด
เฉียกูเข้าไปแล้วเสือกไปโดนขอบ
ตายแล้ว โดนก็ไม่เช็คโดนกับดักฟอสว้าย
เออ
เฮ้ยเอาว่ะ คุณคินแลกหมดร้องเพลงเหรอเขาให้ทำนายมาแลกหมดร้องเพลง ชนะแพ้แพ้ มาดิเออโจนัสเอาดิ แทงดิ เออโจ
โดนัท
แทงมันเลยแทง
นัสแทงชนะ
โดนัท
มันเลย
พี่วิน
ต้อง
แทงมันเลย
กับพี่นนท์แทงแพ้ว่ะ
แทงนะ โดนัทต้องแทงให้มิดนะถ้าแทงไม่มิดมันมันไม่สุด
พี่
จะทุ่มอะไรก็ต้องทุ่มไม่สุดตัวนะโดนัท
พูดอะไร พูดอะไร
ไอ้เหี้ย
ไม่ก็บอกให้โดนัทแทงไงแต่เลือกข้างไหนก็แทงไปเลยแทงให้สุดตัวลงหมดหน้าตักไปเลย
อ๋อ
เธอไม่เข้าใจ
เอา พี่จิ๋วพี่นนท์พี่วินบอกแพ้มีโจนัสบอกชนะคนเดียวคืออะไรอะ
ไปเดี๋ยวพวกเราแกล้งแพ้ก็ได้
มา อ่ะอ่ะ แกล้งแพ้อะไรวะ
แกล้งแพ้
เฮ้ย เอาให้ได้ดิ
ได้อะไร ชนะแล้วได้อะไรชนะไม่เห็นได้
มาสมาร์ท
ครับ
ตอนนี้ไม่ต้องไม่ต้องเน้นมากนะ ชิวๆนะ
<laughs> โอ้โหตัวเองกลัวไม่ได้แต้มอ่ะ
เกิดอะไร เกิดอะไรขึ้น
เกลียดมากอ่ะ
เล่นแบบธรรมดาธรรมดา
อ๋อมีการพนันกันด้วย
เล่นแบบชิวๆมันไม่ใช่แรงไง
มีการล็อกผลด้วยไม่เหมือนหวยเลย
เป็นพื้นหัว
<laughs> หนังเอาเออต้องมาต้องต้องมาดิวด้วยนะพี่โดนพี่นนท์มาดิว
วิ พูดถึงหวย วิเดี๋ยวจะมีคนโดนหวยกินแล้ว ตาย
โดนกินแล้ว
สามสิบแล้ววันนี้ สตรีมเมอร์ใบ้หวยได้ไหมคะ
อืม
สตรีมเมอร์ขาใบ้หวยไหมคะ ช่องแบ็คเพร์ลใบ้หวยถูกก็จะมีคนดูแบบเยอะแยะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
ลองใบ้มาสักสองเลข
นี่ถึงขั้นที่พี่ต้องมาใบ้หวยแล้วเหรอ
ลองใบ้มาสักสองเลข
สองตัวเหรอ
ใช่ใช่เหรอขอสองตัวพอ
เอา
สามเดี๋ยวเสียหายนะ
ตัวในเมน เมน
อืม
สองน่าจะ สองน่าจะได้อยู่
นิว พนันชนะ ยิงอย่างคมเอาอะไรมาแพ้เยอะแค่คุณ เอาวะ แต่ต้องชนะแล้ววะ
ไปไปฝาก
อุ้ย อืม
โอ้ยเชี่ยอยู่เบรกรูมเข้าเบรกรูมแล้วเข้าเบรกรูมแล้วไปไปซีซีแล้วไปซีซี
ระเบียง
อืม
เฮ้ย ใครเหยียบอ่ะ
อาซีซีเหยียบ
ซีซีนี่ที่มีกล้องวงจรปิดใช่ปะ เงียบกริบเลย เงียบกริบ
คงจะใช่แหละมั้ง
ไม่มีอะไรดีเลยชีวิตนี้
เรามันจะเข้าแล้วนะ
เขาจะจ่อนะ
อื้อหือแม่
ตามพี่หมู
อุ้ย
งยืนรอเลย
อาฟิน โดนไปทีฟินเลย
มุมนี้
ชิบหายละ
ยังไม่เข้ามาเลยเสียงไม่ออก อุ้ยยัดแฟดด้วย
แพ้แล้วนะ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ตรงประตูประตู
โอ้โห
ฮอลเวย์ฮอลเวย์ ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา
ซ้ายข้างในเลย
โอ้โหเฮ้ยเอ้ยอะไรของกูเนี่ยไอสัตว์โลกแล้วเนี่ย
อุ้ยตายอุ้ยข้างบนก็มีอีกตัวหนึ่ง
พี่พี่หมูน่าจะยิงผ่านสโมกไปเลย
อืมดูมันนั่ง
มงไปเลย อะไรอะ ต่างนู้นเอาหน่อยครับแต้มผมอย่างเยอะตัดเน็ต
อืม
ออฟฟิศแป๊บจะได้หายไปคนหนึ่งเฮ้ยอยาพี่จิ๋วพี่เอ๊ะพี่จิ๋วเขาเขาทำนายว่าแพ้เขาจะตัดเน็ตเว้ยมงไปเลย
อ๋อ อ๋อทำนายว่าแพ้ใช่ไหม
ทำนายว่าแพ้
ไม่พี่จิ๋วไม่เชื่อมั่นใน
เนี่ย
รุ่นน้องที่น่ารักของพี่จิ๋ว
มีคนทำนายว่าเดี๋ยว มันดูยังไงวะ
มัน มันต้องมันต้องมีคนบอกว่าลงข้างข้างไม่ใช่เหรอเราใช้คำว่าทำนายเนี่ยนะ
ก็มันเขียนว่าทำนายผลน่ะ มันเป็นรูปลูก่แก้วอ่ะเป็นแบบแม่มดอ่ะ
ไม ก็แบบก็แบบแทงผลดีโอ้โหมามาทำนายอ่ะมาเป็นแบบไสยศาสตร์อีกแล้วอ่ะ ถ้าจะเล่นก็ต้องเล่นแบบ พรุ่งนี้ออกตัวอะไรเลขอะไร แปดสี่แน่
ไม่ได้แล้วอ่ะต้องต้องจริงจังจริงจังแล้วแล้วคือมันเจาะง่ายๆพวกเราก็ไม่มีใครเอาอันเจาะอะไรมาคุณละปวด
ๆเอา
เฮียกูก็ลืมเลือกตัวมัวแต่มองทำนายนั่นแหละ
เนี่ยดูดูดู
เฮ้ยเหี้ย
บอกคนอื่นตัวเองลืมเลือกตัว ไม่ได้เลย
บอกเลยนะอย่างกับเล่นแรงไอ้เฮียพอทำนายผลเนี่ย ระวังอากามารุ <laughs> มีด้วยวะอากามารุ
อากามารุ
กลับมาเลย
ตัดทีตี้ดอดด่าแน่อ๋ออะไรผมเลือกได้อ๋อเลือกได้ว่าตัดเน็ตไหน เกินไปเกินไป เกินไปนะเกินไปนะแค่อยากได้แต้มถึงก็ต้องตัดเน็ตกันขนาดนี้เลยเหรอ
อื ม อยากดูมูนฟอร์รอบที่สามเลย อยากดูอยากดู
เอาวะเอาวะเฮียตีกูจริงจังใหญ่เลยเว้ยเฮียเว้ย
ไม่มีเก้งตัวไหนไปชวนดูมูนฟอร์เลย อ่านแชทแป๊บ มีคนแท็กมา
ออกมาเป็นมุกในรายการ
กินหลอกตาย
ครับ
ไปข้างหน้าไม่ใช่เหรอทำไมนายถอยไปข้างหลัง
โอ้ยสองตัวจ้า ดักรอดักรอ
อาเลเฟนอาเลเฟนยิงอาเลฟิน
อาเลเฟน
แล้วทำไมต้องโยนน่ะเอสทำไมเอสต้องโยน
ซีซีฮะซีซี
อุ้ยเอสโยนน่ะนี่ขอตอบแชทแป๊บหนึ่งแชทติดพันมาก
เอาเงียบเลย
ข้างนอกซีซีนะ
ไม่ตะกี้เอสจะรันเอา
อย่าร้องไห้ดิ
เอสโดนมันดักรอทั้งสองตัว
โอ้ยแมนจังวะ
ข้างนอกซีซี
อุ้ยเขามีฟินก้าด้วยค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ
ใจเย็นนะ
ไม่ช่วยมันหน่อยได้ไหม
นี่นี่
อืมอุ้ย
ดูดรอป
อุ้ย
เอาวะ
ตรงไหนอะมันอยู่ตรงไหนทำไมกูไม่ได้ยินเสียงเลยอะ
ข้างนอกซีซี
อุ้ยอยู่ข้างนอก
ห้อยห้อยมันห้อยข้างนอกซีซี
ข้างนอกกับระเบียงอยู่ระเบียงตัวหนึ่งกับห้อยตัวหนึ่ง
โอ้ย
เอาตัวอะไร
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะ
สองตัวระเบียง
อุ้ย
ระเบียงคู่เลย
อุ้ย
ระเบียงซีซี
อุ้ยตอนเนี้ย ทำไมวอร์เดนกูเอาโล่ตั้งมาโง่มาก
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเบาเบา
เฮ้ยมามามาออฟฟิศ
วิเขาจะเจาะ
ข้างไข่ ข้างไข่ตัวหนึ่งนะ
ได้ยินข้างข้างอะไรข้างไข่
ข้างไข่ข้างไข่
ข้างไข่
ข้างไข่ตัวหนึ่ง
อุ้ยมันเล่นโดน
วิข้างไข่ด้วย
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิวิ
เอาแล้วโอเค
วิ
เออโดนโดน
วิข้างไข่ วิข้างไข่
ข้างไข่ ชิดเลย
คันไข่ วิ
ไปไปเมนไปเมนไปไนตี้
วิ อุ้ยอุ้ยไปไนตี้แล้วว้า
โอ้
ไม่ วิมันเปิดตรงนี้เหรอเดี๋ยวก็เปิดบันไดมี
ไปเมนไปเมนทำเลย
ไปไนตี้
น่าจะอยู่ซีซีตัวหนึ่งน่าจะแพนต้องต้องรีบดัน
มันบอกว่า พยายามบอกว่า
คันคอ
เข้าใจว่าเต้นเวิร์ด สอง
ล้มไม่ไม่ล้ม อุ้ย
อย่าเพิ่งยิงกู
อย่า อย่ามูฟอย่างนั้นหวัดเสียว หวัดเสียว
มาแล้ว มันเห็นดีนะ
อืมไอ้เหี้ยโหดสัตว์
เล่นแบบ
<laughs> เอ้ย อะไรอ่ะ ใครมีแต่มีคนง่วงพี่เบสไงพี่เบสคืออะไรเอาว่ะเบสใช้เน็ตคนละเส้นพี่ป่ายก็คนละเส้น <laughs>
ว
อย่าแกล้งน้อง
ิ แพ้เฉย
ไม่เว้ยดอสตาร์มันโยนเกม
โยนอะไรอ่ะ
พี่รู้ดอสตาร์โยนเกม
อ๋อโยนแหละ ถามจริงมีอยู่สี่คนมันเหลืออยู่สองใครคนไหนมีสองคนไหนมันไปยิงกับซีซี
ปั่นอะไร เอ้ยเอาตัว เอาตัวที่มันในนี่มา การโดน
อ่าอ่าอ่าเอามาก็ได้
มองควันก็เอามาสิแล้วเอ็ดเอาบัณฑิตมาทำไม
จะร้องไห้
<laughs> มึงโยน
กลัว
แล้ว
เกมมา
น่าสงสาร
กลัวไม่พอไง
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วย
พี่พี่จิ๋วไม่ต้องตัดเน็ตมา
กลัวพระ
น่าสงสาร
หรอกมันโยนแล้วเนี่ย
ดูดิทีมเราโยน
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเคลียร์หน่อยดิ
ทีมเราโยนหมดแล้วโยนหมดทุกคนเลยอยากได้แต้มอ่ะ
เดี๋ยวช่วยเคลียร์หน่อยดิ
เอาเอาเอาจริงนะเอาจริงนะรู้ไหมทำไมเอสมันโยนพี่จิ๋วให้เงินใต้โต๊ะมันเชื่อดิมันเดินไปเปิดประตูแล้วก็ให้เงินยัดไปยี่สิบบาทเชื่อดิเอสได้เงินจากใต้โต๊ะ
โอ้โห
ยี่สิบบาทยังมีค่าอีกเหรอวะ
มึง
ยี่สิบบาทซื้อลูกอมได้ตั้งหลายเม็ด
เอ้ยมี
มึงไม่เชื่อซื้อลูกอมได้ตั้งหลายเม็ด
มีแต่ว่า
เอฟ เค แป๊บ รู้สึกต้องตอบแชท
ติดติดติดไปเลยติดไปหมดแม่งเลย
ไอ้เหี้ย
ตัดเจาะเก่งชิบหาย
เก่งเหี้ย
เฮ้ยทุกคนแต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้
อะไรก็เกิดขึ้นได้
สู้เขาสู้เขาถึงแม้จะแทงแพ้เหอะ <laughs> เอาว่ะ
หาว่าเราจะแพ้ว่ะ
โอ้ยคอนเทนต์เหนื่อย เหนื่อยที่สุด การทำคอนเทนต์นี้มันเหนื่อยที่สุด เปลืองแรงปากมากเลย
เฮ้ยไม่มีใครดูอาคายเลยเดี๋ยวมันเข้ามาพี่จะทิกอ่ะ
ยังไม่เข้ามาหรอก
เผื่อ
เราไปดูซีซีกันระวังตายกันสองคนนะ
เออ เนี่ยเนี่ยมันไม่เข้าหรอกเป็นไงมันยิงแล้วเนี่ย ก็เข้าได้หมดแหละ
<coughs> มันไม่เข้าหลอกหลอกไงหลอก
<laughs>
มันไม่เข้าจริงๆเข้าแบบหลอก
เสียงเกมดังเกินไปไหมคะ แบบไม่ได้ยินเสียงดิสเพื่อนหรือเปล่า แบบไม่ได้ยินเสียงคนในดิส
ไอซีซี อีได้อี
ๆเอา
ไปแล้วว่ะ
เฮ้ยโอ้จะมาเดินจะมาโดนจะดีนายใช่ไหม
ไอ้เหี้ยเอ้ยบาราอีทบาราอีท
อุ้ยตายแล้ว
โอ้โหกูยิงไปตัวเดียว
อุ้ยเช่นผม
ตายสอง ตายสองแล้วค่ะ
นี่ไงนี่ไง รอบนี้แม่ไม่เข้าซีซีแม่ไม่เข้าวันไหน
ในซีซีในซี
หน้าต่างปะ หน้าต่าง ไม่ใช่หน้าต่าง อุ้ย
อืม
ไอ้นี่คมจัดเลย
เอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตายแล้วค่ะ จะช่วยยังไงอะคะ
อ๋อ
ฉันจะฉัน
มันยิงกูจากนู้น
ฉันจะช่วยยังไงตรงไหน
เบรกรูมอะ
เอาปะโก
ระเบียงเบรกรูมอะ
โอ๊ย อาย อายมีอุ้ย อย่าโอ๊ย โดนอุ้ย
เออ
โดนแถบอ๋อ
อ๋อพิษหน้าต่าง
เบรกเข้ามาโอ๊ย ไม่น่าไปช่วยเลย
เอาเรียบร้อย
ชิบหาย
ขวา
ชิบหายเลย
ขวาตัวหนึ่ง ขวาสองอะ นอกนอกไซด์อะ ระเบียง ถ้าเธอพีคได้คือบอกเลยว่ามันจะดันเธอไม่ได้ไม่กล้าดันหรอก ขวาตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่งใช่ใช่แล้วก็ระเบียงตัวระเบียงตัวเคลียร์ระเบียงได้ชนะเลยชนะเลยขวาตัวท้ายขวา รอรอ รอพลิกเลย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 มันรู้แล้ว วิ อยู่หลังบอมอยู่หลังบอมปีนโต๊ะปีนโต๊ะ
ตายละ
ปีนโต๊ะ
ใช่
โอ้โหย
ปูด
เวลีกูด
เฮ้ย
เรียบร้อย
เวลีกูด
เอส
เหี้ย
เออพี่โน้ตไม่แน
เอสยี่สิบบาทวิ่ วิมันฟุกอ่ะ
โอ้โห เกินไปปะ
เกินไปปะ
มันมันมาตอนที่พี่แบบลุกขึ้นพอดีเลยอะ
เกินไปปะ
มันไม่ไม่แปลกใจมันปิงเก้าไง้
ยิงอะเรียบร้อยครับแพ
ลุกพอดีหัวแตกพอดี
ถ้ามันปิงเก้าไอ้เหี้ย
轻轻贴近你的耳朵，사랑해요，情话永远不嫌太多，对你说。一圈听你的，二给你好的，数到三永远爱你一个。四不会犯错，五不会啰嗦。